ห้าสี่สามสอง
Action
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านไรชาร์ร้านไรชาร์นะคะ
Accent อีกทีสิครับ
ไรชาร์
หลายช็อต
ไรชาร์
ไลฟ์สดครับ อันนี้คือชัดๆใช่ไหม
yeah นะคะ ตอนนี้นะคะร้านของเราก็ปิดแล้ว เราก็มีเมนูอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ของฟรี
อัสดง
ของฟรี
อัสดงหวานเจี๊ยบ
yeah yeah รับประทานอ่าเขาเรียกว่าแบบต้องทานก่อนนอนนะคะ เพื่อสุขภาพ
นะ
สุขภาพที่แย่
อะไรแย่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 อะไร
แย่แย่
จบจบจากที่ไหนอะ
ฮะ
น้องจบจากที่ไหน
Dog school
ดองสคูล
Dog school
ที่ไหนนะ
อิตาลีใช่ไหม
วัดบ้านดอน
บ้านดอน
อ่าอันนี้อันนี้คนนี้รู้สึกไงฮะ
เคลียร์
สวัสดีค่ะนี่นะคะ
เขาสร้างภาพเลยเอาเอาอะไรเขาสร้างภาพเลยอะหนังสือหนังสือสมุดจด
ขอโทษ
อ่านหนังสือครับตอนนี้
พอดีว่ากำลังจะเป็นมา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 ชงเครื่องดื่มอยู่ที่นี่นะคะ
อะไรนะ
ค่ะ ก็ตอนนี้จริงๆก็คุณพ่อคุณแม่คิดว่านอนแล้วแต่ก็ปีนหน้าต่างออกมา แอบมาหาเพื่อนมาหาผู้ชายชอบอ่ะ
แรดจังเลย
ถามว่าป๊อปปี้ตรงนี้มีผู้ชายไหม
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีผู้ชายสักคนป๊อปปี้
ไม่มี
อะไรนะ ไม่ไม่มีผู้ชายค่ะตรงนี้ไม่มีผู้ชาย
อ้าว
ถ่ายถ่ายเนี่ยหน้าโดนจับหน้าเหมือนเมากัญชาอยู่ตลอดเหมือนแบบเมากัญชาอยู่ตลอดอะ
ไม่เมานะคะพอดีว่ามีสติทุกอย่างก็
อันอันนี้กำลังทำอะไรฮะ
พับเหรียญค่ะ
เอาไปให้เอาเอาไปไปงานอะไรใคร
ไหนบอกบอกเพื่อนๆชาว Socialcam
งานบวชค่ะ ให้กับแฟน
แฟนใครคะ
แฟนแฟนเราอ่ะ
คนไหนอ่ะ
ก็คนล่าสุดนี้แหละ
ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อออส
อ๋อ
โอ๊ต
เอาที่เพิ่งเลิกไปอ่ะนะ
บ้าเลิกที่ไหน เขาทิ้งมัน
อีกทีอีกทีสิอีกทีเอ็กซ์อีกทีสิ ออส
At the art
ออส
At yeah
ลิ้นลิ้นลิ้น
at the art
ลิ้นลิ้นเป็นไรอ่ะลิ้นเป็นไรอ่ะ
อ๋อ
สันนิบาต
yeah
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่าทีนี้ชวนชวนเพื่อนๆมาร้านหน่อยครับ
yeah ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มารับประทานอาหารที่ร้านข้าวฉาดนะคะ
ร้านอะไรนะครับ
ข้าวฉาด
ร้านอะไรนะครับ
ไรฉาด
โอเค
yeah yeah yeah
จะนัดไฟกันแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
ก็รีบๆมารับประทานนะคะ
ในในนี่สวยมากอ่ะ
ก่อน ก่อนที่ร้านจะปิด
เออ
เพราะว่า เจ๊ง
อันนี้ต้องเหลียวเลียวแล้วแหละ
ดูดูหน้าซีโอด้วย
ไม่ใช่ ล้อเล่นล้อเล่น
พูดพูดอะไรไม่เกรงใจเจ้าของเลย
อยากจะอยากจะช่วย
เออเออเออ
เออ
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 เออหันกล้องมาเองเลย
รู้รู้เรื่องพูดเยอะ
เอาสิเอาสิเอาสิ
เออเออเออ
เรามามาเข้ามารับประทานกันเยอะๆนะคะ อยากจะบอกว่า
ในร้านมีเมนูอะไรบ้างคะ
พนักงานล้างจานสวยมาก
โอ้ยอีดอกเอ้ย
ต้องมาดูตรงนี้
ใครครับใครใคร
ก็ไม่อยากจะบอกแบบ สวัสดีว่า
โอเคครับจบลงแค่นี้ครับขอบคุณครับ